อ่าสวัสดีครับ นี้จะมา review เจ้า vegeta นะครับของ Figuarts นี่จะเป็น body รุ่น สองจุดศูนย์ ที่เพิ่งออกมาใหม่สักพัก นะครับ จะมาแกะกล่องกัน ก็เจ้าตัวนี้ก็ ที่ออกมาก็เหมือนจะออกมาพร้อมกับ ทรังนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีคู่มือ วิธีการเล่น ตัวนี้จะสามารถ ถอดเปลี่ยนแขนได้นะครับ เป็นแขนกอดอก แล้วก็เปลี่ยนหน้าได้ แล้วก็เปลี่ยนมือได้นะครับ โอเค ก็ในกล่องที่มีให้มาก็จะมี vegeta หนึ่งตัว มีมือมา เจ็ด เจ็ดชิ้น มีมือ มีแขนกอดอก ก็มีหน้ามา ให้เพิ่มอีกสามหน้านะครับ โอเค ก็ vegeta นะครับ ก็หลักๆแล้วก็ เป็นงานสไตล์ Figuarts งานเนียนสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มาดูกันดีกว่าว่า vegeta มีหน้าอะไรบ้าง หน้าแรกที่มีมาคือหน้ายิ้ม ทำออกมาได้ดูดีเลย ก็หน้าที่สอง เป็น vegeta หน้าบึ้งนะครับ หน้าที่สาม หน้าอ้าปาก แล้วก็ หน้าที่สี่นะครับ จะเป็นหน้าอ้าปากแต่ว่าตาจะมองข้างนิดหนึ่ง ก็ดีเทลหลักๆก็ทำออกมาได้เหมือนการ์ตูนมากนะครับ แล้วก็ส่วนมือ มือก็จะมีมา มือเก่งนะครับ แล้วก็มือปล่อยพลัง ก็มี นิ้วชูนิ้วโป้ง ทั่วไป นี่เป็น part ที่เอาไว้เปลี่ยนสำหรับ กอดอกนะครับ ก็จะเป็นถอดแขนออกมา เพื่อเปลี่ยนเลย หลักๆก็ในกล่องก็จะมีแค่ตัว มีหัวแล้วก็มีอุปกรณ์เปลี่ยนเท่านี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น supersaiyan ร่างตอนที่ กำลังจะไปสู้กับตัวเซลล์นะครับ ก็ ตัวกล้ามก็จะ <coughs> ปูดๆหน่อย ปูดทั้งตัว ปูดทั้งแขนและขานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันหน่อยดีกว่า จุดขยับก็ตามสไตล์ฟิกูอาร์ตนะครับ ก็ทำออกมาได้ดี อยู่แล้วที่หัวก็ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ตรงส่วนคอนี้จะเป็นจอยนะครับ เป็นบอลจอย เป็นสองจอยเลย ทำให้หัวเนี่ยสามารถขยับได้ เยอะมาก นี่นะครับ ส่วนผมนี่ แหลม ผม vegeta นี่ค่อนข้างแหลม ใส่เข้าไปครับ โอเค ก็แล้วก็ตรงส่วนคอนะครับ ก็จะทำให้ ขึ้นลงได้นิดหน่อย ไม่เยอะมาก ก็ส่วนแขน หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ ขึ้นลงได้ หมุนตรงนี้ได้ อ่า ศอกเป็น double joint นะครับ ขึ้นลงได้ประมาณนี้ แล้วก็อีกทีก็ตรงมือ เป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้อิสระ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สามารถ ถอดเปลี่ยนมือได้ อย่างนี้นะครับ เป็น ball joint โอเค ก็มีจอยตรงนี้นะครับ ตรงข้างหลังนี้ แขน สามารถดันออกมาได้นิดหน่อย แบบนี้ เอาไว้แบบทำพวกท่าปล่อยพลัง ท่าเปลี่ยนแขนท่ากอดอกนะครับ ก็อก หมุนได้ แล้วก็ขึ้นลง ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เอวหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนกัน ก็ขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ขึ้นลงได้อีก ก็ขานะครับ อันนี้จะเป็นจอย ของบอดี้รุ่นใหม่ ก็จะไม่สามารถดึงออกมาได้แล้วนะครับ ก็ ขึ้นลงได้ ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ ได้ไม่เยอะมาก ก็เข่าเป็น double joint ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนขาก็จะต้องดึงออกมานิดนึง ให้จอยสามารถขยับได้เยอะขึ้น ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ ปลายขา นิดหน่อย ก็หลักๆก็ เท่านี้เลยสำหรับเจ้าตัว vegeta ก็ ของที่ให้มาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ หลักๆก็จะมีแค่ตัวเลย ตัว vegeta อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราจะลองเทียบความสูงกันดูว่า ระหว่าง vegeta กับ ของเล่นตัวอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเทียบกับ เอ็น เอฟ Figure Bruce Lee นะครับ ก็ ตัว Bruce Lee นี่ น่าจะสูงกว่า นิดหน่อย ถ้าไม่นับ ผมของ vegeta นะครับ ก็ เทียบกับตัว vegeta รุ่นต่อประกอบนะครับ ก็ ค่อนข้างเตี้ยเลยทีเดียว แล้วก็เทียบกับเจ้าหุ่นยนต์ หมายเลขสิบหก เอ้ย หมายเลขสิบแปด ต่อประกอบนะครับ ก็สเกลค่อนข้างใกล้เคียงกัน ผมว่าน่าจะแบบ พอเล่นกันได้ นะครับ ก็ จบการ review vegeta เท่านี้นะครับ สำหรับแฟน dragonball น่าเก็บครับ น่าเก็บสะสม ครับ ให้ดู detail อีกรอบหนึ่ง โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ